สวัสดีครับ เกตครับ <coughs> มาพ้อกันอีกแล้วในเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเหมือนเดิม บ่สวยบ่
สวัสดีค่ะ
เวลาพอดี บ่สวยบ่เช้า
บ่สวยบ่เช้า จักโมง
3 โมงกว่า
มาแต่วัดก็โดนเติบแล้วเด้ สวยเติบ
3 โมงกว่า
ได้ละสีหยังคะ ขาว ชมพู มื้อนี้วันศีลไปวัดพี่น้อง เลยสวย มื้อบ่ได้ไปวัดก็สวยคือเก่าน่ะหวา
บ่ได้ใส่บาตรวันพระ
ใส่บาตร ไปก็ได้ใส่อยู่ตั๊ว ใส่อยู่วัด สวยแบบเก่า ไปไสบ่ไปไสก็สวยแบบเก่า
บ่สวยดอก ส่ำเช้าอยู่
เพราะว่าเก็บเห็ดเผาะได้เป็นกะต่า ดุนมา ชุดใหม่มันเกิด นำกันแท้ มันเอาดิ คืนนี้เอาว่าซั่น
พ่อได้ไปหา พ่อไปหา
ไปหาไส
ไปหาเห็ดปวก
ฮะ
ไปหาเห็ดปวก
โอ้ ได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ฮู้แล้ว ไปก็ทันมาอยู่
เห็ดปวกออกบ่
แม่น แต่แม่โทรมาบอกว่าเห็ดปวกออก ให้ไปหาเห็ด <laughs> ยายเห็ดอยู่
เห็ด หาแต่เห็ดจนบ่เฮ็ดแนวกิน
มักขนาด มื้อเช้านี้บ่แม่นปิ้งกระดูกหมูบ่ ปิ้งกระดูกหมูกับอิหยัง
แม่จนไปวัด แม่จนออกไปวัดจั่งปิ้ง
ของเขากินแต่หมูยอ กับน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋
เอาปิ้งตับไก่นั่นดิ
ตับไก่บ่กิน บ่เคยกินเทื่อเด้ตับไก่ซื้อ
ซื้อมาเฮ็ดหยังซั่น
บ่ฮู้ มาซื้อมาให้ทรายอยู่แหละ
มันมาอยู่บ่มื้อเช้า มากินอยู่บ่
เอากล้วยไปสองหน่วย
เอาไปปั่นติ
เอาไว้
แม่ก็ฟ้าวไปก่อนแล้ว ເຂົ້າໄປວັດ. ນີ້ກໍເອົາໄອ້ນັ້ນອອກແຕ່ເຊົ້າ ບໍ່ໄປໄກຕົວະ. ບໍ່ໄປຫາອີ່ຫຼີ ກັບມາ. ເປັນລົກຫຍ້າເຂົ້າລະບໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ລົກຢູ່ບໍ່ ຫຼືຕັດເອົາບໍ່?
ມີໃຜໄປລົກ
ໄປສ້າງເຂົ້າ. ຜູ້ລາງຄົນກໍວ່າເປັນເດີ່ນຢູ່ ໝ່ອງມັນລຸ ໝ່ອງມັນລຸ່ມ ໝ່ອງມັນລຸ ນ້ຳຖ້ວມ. ຜູ້ລາງຄົນກໍວ່າເກີດຫຼາຍໂພດ ຫວ່ານຖີ່ໂພດ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງພໍ້ກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເວລາກິນເຂົ້າແລ້ວ. <coughs> ຕຳບັກຫຸ່ງ ປີ້ງກະດູກໝູ ຕົ້ມເນື້ອ ອາຫານທ່ຽງ. ແມ່ໃຫຍ່ວ່າໃຫ້ມາກິນ. ມາເອົາມ່ວງແຜ່ນອອກມາກິນອີກແລ້ວເນຍ. ເອົາມ່ວງແຜ່ນອອກມາກິນອີກວ່າ. ມາເອົາ ເອົາກັນ. ກິນແລ້ວບໍ່? ກິນແລ້ວ ບໍ່ເຫັນນະ. ກິນໝາກມ່ວງແຜ່ນມັນຫວານ ຕ້ອງໄດ້ກືນເຂົ້າງ່າຍ <laughs> ເຂົ້າແຊບ. <laughs> ມັນຜູ້ເຖົ້ານະ. ທ່ຽງກວ່າແລ້ວເດ້ ທ່ຽງກວ່າແລ້ວເດ້.
บ่ฮะ กระเพาะสิบ่ถามหาอีกบ่
ฮะ
กระเพาะสิบ่ถามหาอีกบ่
บ่ บ่ทันได้อยาก
มันอยากฮอดเวลามันนั่นแหละ
ฮอดก็สิเป็นหยัง เขาก็กินลง มันก็บ่ทันได้หยอดใส่ ก็บ่ทันได้
มันบ่กินบ่ตรงเวลา ตำบักหุ่งกับถั่วงอกเข้าท่าดีอยู่เว้ย
แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่
เผ็ดปานหยังหรอวะ
ให้มันเกลือหน่อยหนึ่ง มันพริกหน่วยใหญ่
เช้าคือตำแตง
เออ ครับ พอจะตำ มันพอดีกระดูกหมู บักหมาอ้วน มันจะกระดูกใหญ่เด้นี่ ตำบักหุ่งกับถั่วงอก กินมะเขือเทศนี่มันก็แพงเนี่ย เป็นจั่งใด สามหน่วย 10 บาทพี่น้องเอ้ย เหงื่อตาย ปลูกมะเขือเทศขายเหรอ มันเนี่ยปลูกยังไงเนี่ย
ง่าย มันง่าย ง่ายไปอัน เครื่องเหนือมันก็ยังเป็นหน่วยดี
เอาไปเอามาแพงกว่าบักนาว นั่นนะ นาวมา 7-8 บาทคือกัน
หน่วยละ 2 บาท
หน่วยละ 2 บาทเนี่ยไปขายเขา เขาไปขายหน่วย 7-8 บาท
หน่วยใหญ่เด้ หน้าหน่วยใหญ่ เดี๋ยวนี้สิได้ไปแล้วเนี่ย มันแดงมันแพง แซ่บอยู่บ่ล่ะหาม
เออ กินกับมะม่วงแผ่นมันแซ่บเป็นหยังอะ
นะ
กินกับมะม่วงแผ่นมันแซ่บเป็นหยังอะ
กับมะม่วงแผ่น
มะม่วงแผ่นตำบักหุ่ง
โอ้ เครื่องเผ็ดเครื่องหวานใส่กัน
หากินง่าย ใส่มะเขือเทศนำพี่น้อง เสียดายมันแพง
ตัวกินเบิดเลย
พ่อแม่บอกว่าให้ใส่ทีละหน่วยพ่อ
อันมื้อเช้านี้ใส่ตำบักแตงมันบักหลายอยู่เนาะ
ใส่หน่วยเดียว
ตำใส่หน่วยหนึ่ง เผ็ด พริกจุ่มเผ็ด
คือบ่ทันได้อยาก
บ่อยากกินตัวมันถึงเวลา บ่กินก็เอาอีกเด้
บ่อยากกินบ่ได้ก็ต้องทำ
<coughs>
โอ้ย ลูกขึ้นมาได้หลายเก่าหัวขา ข้างนอกมันแดดตัว ได้
แดดตัวฮ้อนปานนี้ ฮ้อนปานนี้สิแดดตัว ตำบักหุ่งกับถั่วงอกเข้าท่าเลยพี่น้อง ผักบ่ค่อยมีปานใด มันแต่ถั่วงอก บ่ได้ผักบุ้งมากินนำเนี่ย คือเห็นผักบุ้งอยู่ในหั่นมาซั่นเนาะ
บ่ บ่อยาก
แล้วมีแต่ถั่วงอก กินกับถั่วงอกนั่นแหละ แซ่บคือกัน
<laughs> สิแซ่บตัวแนวมัก อีหยังนั่น
ลูกหมูเบิดน่ะ
กระดูกหมู หาแนวใส่ในตี้
เอาไว้ให้หมาอ้วน
โอ้ ให้มันได้หมาอ้วน สิไปบ่ได้ ยามมันนอนเซาโพโฮวันหมู
ย่างใส่ดากก็แก๊กก็แก๊ก
เอาใส่นี้
จักหน่อยจะไปเปลี่ยนชื่อใหม่ดีเด้
บักหยังบัดนี้ อ้วน
บักอ้วน บักหมู มันบ่แม่นหมา บักหมู
โอ้ บ่ทันหิวพี่น้อง บ่ทันหิวก็กิน เออ เอาออกมาอันใดอันนี้ เอาออกมาพี้ จั่งบ่ ปิ้งเครื่องในนี่บ่ มันจะกินข้าวบ่จัง เอาเข้าไปมันบ่กินอาหารหลาย มันอยู่ท้องมันบ่จัก
นะ อาหารมันกินข้าวมันเปลืองอาหาร
เปลืองอีหลีอาหาร บ้านมันซื้อนมให้ลูก อาทิตย์ละถุง
ถุงละเป็นร้อย ถุงละเป็นร้อยอยู่บ่
บ่าย มันสิจักร้อยแล้ว มันบ่แห้ง มันยาก กระดูกนั่นก็ต้มซั่นตั๊ว มันแซ่บ คิ้ว คิ้วคนไป เฮาเอาปิ้งเอาเดี๋ยวกินก่อนไฟ
แม่นเบิด เสียดาย
<laughs> เอาช้อนทวดเอาหน่อยจิ ยายก็บ่ได้กินนำดอก
แพงก็แพงโพด 10 บาทสามหน่วย หน่วยละบาทก็ยังสิไคอยู่
บ่ต้องใส่หยังวะ ใส่มะขามเปียกเอา มะขามเปียกกับมะนาวก็พอ มะนาวเฮาก็บ่ได้ซื้อ
พอแล้วพี่น้อง <coughs> ไปทำงานต่อเลย มากลับมาทำงานอีกแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วก็มาเริ่มงานคือเก่า บ่ได้ปิดประตูหลังบ้านสะท้อนแสง อยู่ถ่ายย้อนแสง ถ่ายย้อนแสงก็ถ่าย
โอ้ย หาวแล้วเด้
กินข้าวแล้วก็มาเริ่มงานคือเก่าพี่น้อง ช่วงบ่ายๆ ตอนนี้ก็บ่ได้ถ่ายดนดอก ย้านมันดนโพด
หาว
หลายคลิป คลิปละ 4-5 นาที มาต่อกันเอา เดี๋ยวมันสิยาวโพด
เฮ็ดอีหยังก็บอก
บอกเนี่ย
เขาสิว่า โอ้
สิว่าหยัง
แต่เขาเฮ็ดอยู่ว่าซั่น เขาก็ยังบ่บอก
ก็จะบอก เขามักบอก ยังสิบ่ให้บอกเนาะพี่น้องเนาะ ยาวเขาก็ว่ามันยาวหั่นตั๊ว สั้นเขาก็ว่ามันสั้น
เอื้อแล้ว
ตัดแปะต่อกันเอา มันก็เลยยาว กินข้าวแล้วก็ตำบักหุ่งแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วผู้แซ่บ ผู้บ่แซ่บกินได้สองสามคำ ตำบักหุ่งบ่ได้กิน
บ่ กินบ่ได้ เพิ่นบ่ได้กิน บ่ได้กินนี่มันต้องเบิด เดี๋ยวนี้บ่เบิด
โอ้ย หาวแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาหาวอีกแล้ว จั่งใดจั่งมาหาวอยู่บ่เซา หาวหน้าหาวหลังอยู่ส่ำน่ะ ตื่นแต่เช้าก็หาว มานั่งเฮ็ดเวียกก็หาว โอ้ย
บอกแล้วเฮ็ดเวียกอยากนอน ไปนอนซะก่อน มื้อนี้บ่ทันได้นอนอยู่เด้
นอนมันก็บ่หลับหรอก บ่ทันนอนจั่งใดเจ้านอนแต่เช้า
โอ้ย แม่นอยู่แต่เช้า รอบบ่าย
รอบบ่ายจั่งใดสิมานอน มันสิบ่ายแล้วตั๊ว มันสิบ่ายโมงแล้วตั๊ว สิมานอน มันสิได้ไปทางใด มื้อแลงมันสิได้นอน
มีรอบบ่าย รอบเช้า รอบบ่าย
แลงเพิ่นสิได้นอน
นอนมันเล็กน้อยนี่พี่น้อง มื้อละสองเทื่อ <laughs> เช้าตื่นขึ้นมาเฮ็ดแนวกินแนวอยากแล้วก็นอน 2-3 โมงตื่นขึ้นมาเฮ็ดงาน เที่ยงแล้วบ่าย 1 บ่าย 2 ก็นอน นอนแล้วตื่นขึ้นมาเฮ็ดงาน
สำบายแท้
เงินก็ได้แค่แต่ได้ค่ายาสูบนี่แหละ <laughs> พอได้ใช้ พอได้ใช้ บ่พอได้รวยคือเขาดอก <laughs> เฮ็ดมื้อละสี่ห้าถุงไคๆ แหมเนาะ อันนี้ได้มื้อละสองถุง ถุงหนึ่ง
ค่านับเงิน
คลิปมันสิยาว เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องก่อนพี่น้อง ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ